ส่วนในคลิปนี้เรามาดูกันว่าถ้าอยากเป็น SA หรือ System Analyst พี่อาร์ตเรียกว่า SA เนาะสั้นๆดี จะต้องมี skill อะไรบ้าง แล้ว SA คืออะไร ฐานเงินเดือนหรือกรอบเงินเดือนนะครับของ SA ตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ มันมีวิธีการรับงานแบบคิดเงินเดือน แล้ววิธีการรับงานแบบสัญญาจ้างด้วยนะ สัญญาจ้างเป็นโครงการแหละ ไปดูกัน จะออกแบบให้มัน friendly กับกลุ่ม User หรือผู้ใช้งานแค่ไหน ก็ต้องไปดูที่กลุ่มผู้ใช้งานนะครับ ว่าเป็นกลุ่มผู้ใช้งาน Generation ไหน หรือว่าอายุช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ มันเกี่ยวด้วยนะ หลักๆคือในเล่มที่ SA ทำนะครับ จะต้องถูกยืนยัน ด้วยลายเซ็นด้วยอะไรก็แล้วแต่ จากคนที่ใช้งานระบบหรือคนที่มีอำนาจจริงๆนะครับ ไม่งั้นหลุดนะ พี่อาร์ตแบ่งเป็น2ส่วนนะ เป็น hard skill กับ soft skill hard skill คืออะไร hard skill คือ skill ด้านเทคนิคนะครับ ว่าถ้าเป็น SA จะต้องมี skill ด้านเทคนิคอะไรบ้าง ส่วน soft skill เป็น skill ด้าน ความสัมพันธ์ ของคนนะครับ หรือการพัฒนาวิธีคิด paradigm shift นะครับ ของคนว่ามันควรจะมี กรอบความคิดหรือทิศทางในความคิดยังไงบ้างที่จะเป็น SA ได้เนาะ เป็น checklist ได้แล้วนะ ถ้าอยากจะทำงานสายอาชีพนี้ หรือจะอัปเกรดตัวเองเป็นสายอาชีพนี้ หรือกำลังจะไปสัมภาษณ์ในสายอาชีพนี้ 7 ข้อนี้ที่เราต้องมีและเป็นสิ่งที่เราต้องไปนำเสนอตอนสัมภาษณ์งาน ใครอยากเป็น System Analyst ต้องเช็คมี skill เหล่านี้ครบหรือยัง แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้งจิ้มปุ่มติดตามแล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับพูดจาประสาอาร์ตครับ จะบอกว่าในยุคนี้นะครับ Business Analysis หรือ BA และ System Analysis หรือ SA สองอาชีพนี้นะครับกำลังมาแรงสุดๆในช่วงนี้นะครับพี่อาร์ตเคยทำคลิปใครอยากเป็น BA หรือ Business Analysis ต้องมี skill อะไรบ้างนะครับทำไว้เรียบร้อยแล้วเป็น PODCAST ด้วยนะครับ กลับไปดูกันได้พี่อาร์ตทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ส่วนในคลิปนี้เรามาดูกันว่าถ้าอยากเป็น SA หรือ System Analysis พี่อาร์ตเรียกว่า SA เนาะสั้นๆดี จะต้องมี skill อะไรบ้าง แล้ว SA คืออะไร ฐานเงินเดือนหรือกรอบเงินเดือนนะครับของ SA ตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ มันมีวิธีการรับงานแบบคิดเงินเดือน แล้ววิธีการรับงานแบบสัญญาจ้างด้วยนะ สัญญาจ้างเป็นโครงการแหละ ไปดูกัน เราเริ่มจาก System Analyst หรือ System Analysis หรือ SA พี่อาร์เรียก SA นะ คืออะไรก่อน <laughs> ก่อนอื่นที่จะไปดูว่าเขาคืออะไร หรืออาชีพนี้คืออะไร เรามาดู ปลายทางก่อนแล้วก่อนเลยไหมฐานเงินเดือนเท่าไหร่ และถ้าเกิดจะรับงานเป็นโครงการต้องคิดตังค์เท่าไหร่อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่คนอยากรู้มากที่สุด เดี๋ยวพี่อาร์ตดึงขึ้นมาต้นคลิปเลย รายได้ของอาชีพ SA นะครับ พี่อาร์ตแบ่งเป็น2ช่วงเนาะ แบบเมื่อกี้ที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ก็คือรายได้แบบเงินเดือน และรายได้แบบสัญญาจ้างเป็นโครงการ เรามาดูเงินเดือนกันก่อน ถ้าเป็นเงินเดือนประจำนะครับ SA จะอยู่ที่ประมาณ 55,000 บาทถึง 75,000 บาท อันนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของทุกคนนะ ถ้าเกิดเป็นจบมาใหม่ๆ หรือว่าทำงานไปสักปีหนึ่งนะครับ ขั้นต่ำก็สตาร์ทที่ 55,000 บาทไปได้เลย นอกจากประสบการณ์แล้วนะครับ กรอบหรือว่าฐานเงินเดือนอ่ะมันจะบวกกับสิ่งที่เรามีมันตรงกับโปรเจกต์ที่เขาต้องการด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าตรงกันนะครับ อันนี้เราบวกเพิ่มขึ้นอีกได้นะครับ เช่น สมมติเราประสบการณ์ 2 ปีหรือ 1 ปีนะครับ แทนที่จะเรียก 55,000 บาท แต่ว่าเรามีประสบการณ์ในการทำโปรเจกต์ที่มันเกี่ยวกับระบบอะไรดีระบบธนาคารละกัน เราเคยผ่านระบบธนาคารมา แล้วสิ่งที่เราจะไปทำเขาต้องการคนที่ไปดีไซน์ ระบบธนาคารเหมือนกัน อันนี้เราบวกเข้าไปได้เนาะ และยังไม่รวมกับคนของใครอีกนะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ถ้าเป็นคนของใครก็บวกไปอีกเนาะ ส่วนในกรณีที่เป็นสัญญาจ้างหรือโปรเจกต์นะครับ สัญญาจ้างหรือโปรเจกต์คืออะไร บางคนที่เพิ่งจบใหม่อาจจะไม่ทราบเนาะ ก็คือถ้าเกิดเรา รับงานนะครับ เราจะเซ็นสัญญาเป็นช่วงระยะเวลาที่ในการทำโปรเจกต์ มันจะแบ่งเป็น2ระยะเวลา คือระยะเวลาที่กำหนดตรงตัวว่าทำตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ก็คือเซ็นสัญญาแหละ จนถึงวันที่เท่าไหร่แล้วจบทุกอย่างแยกย้ายนะครับ ก็คือรับเงินไปแล้วแยกย้าย อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำตั้งแต่วันที่เท่าไหร่จนถึงสิ้นสุดโครงการ อันนี้เจ้าของโครงการเขาจะ protect เรื่องความเสี่ยงไว้ว่าถ้าเกิดโครงการอาจจะมีการยืดเยื้อมีการ delay หรือส่งงานช้านะครับ SA จะต้องยังอยู่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบหลังนะครับ อันนี้คือเซ็นสัญญานะครับ งานจบแยกย้ายเนาะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีความมั่นคงในด้านเงินเดือน หรือจะไม่มีเงินเดือนต่อไป เราต้องเผื่อ step ต่อไปด้วยนะครับ หลายคนรับแบบนี้นะครับ คือเรายืนอยู่บนความเสี่ยงแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องมีค่าความเสี่ยง โอเคป่ะ ช่วงรายได้ หรือว่า ค่าตัวและกันค่าตัวของ SA ที่รับงานแบบนี้นะครับ จะอยู่ที่ 136,000 บาท ถึง 186,000 บาท โอ้โห ทำไมพี่อาร์ตบอกเยอะจังวะ จะบอกว่า เอาเงินเดือน เอาฐานเงินเดือนที่ควรจะได้ ถ้ารับเงินเดือนเป็นพนักงานประจำนะครับ คูณกับค่าโสหุ้ยหรือต้นทุนแฝง ต้นทุนแฝงคืออะไร คือสิ่งที่เราต้องจ่ายเองนะครับ อะไรดีล่ะ เราไปรับเงินเดือนเป็นพนักงานประจำนะครับ มันจะมีต้นทุนบางอย่างที่บริษัทเป็นคน support ให้เรานะครับ แต่ถ้าเรามารับเป็นสัญญาจ้าง บริษัทไม่ support แล้วนะ หลายอย่างเราต้องจ่ายเอง อันนี้เราเรียกว่าต้นทุนแฝงหรือค่าโสหุ้ย วิธีคิดคือเอา 2.475 คูณกับ อัตราเงินเดือนเข้าไปนะครับ 2.475 คืออัตราค่าโสหุ้ยหรือต้นทุนแฝงนะครับ ที่จะเกิดขึ้นที่เราต้องจ่ายเองคูณกับเงินเดือนเข้าไป ก็จะได้เป็นค่าแรงที่เราควรจะต้องได้รับในการลงนามสัญญาแบบ โครงการแบบสิ้นสุดโครงการแล้วแยกย้าย แบบสิ้นสุดระยะเวลาแล้วแยกย้ายนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเราก็จะไม่มีรายได้แล้วนะ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ ตัวเลข 2.475 นะครับพี่อาร์ตอ้างอิงมาจากหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะครับ ก็คือภาครัฐไปเลยนะครับ อันนี้อ้างอิงได้เนาะคูณเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเราไปสัมภาษณ์แล้วก็ถามว่าตัวเลขที่เราขอมาจากไหนก็อธิบายเข้าไปก็ได้ครับ หรือว่าใช้เป็นแนวทางในการรับงานในอนาคตของพวกเราก็ได้ครับ พวกฟรีแลนซ์นี่ต้องใช้ด้วยนะ ถ้าใครอยากให้พี่อาร์ตทำคลิปเกี่ยวกับการคิดค่าแรง หรือว่าค่าตัวเราจะต้องเป็นเท่าไหร่ เราควรจะเรียกเงินเดือนเท่าไหร่เวลาสัมภาษณ์งานนะครับ คอมเมนต์กันไว้นะครับ ถ้ามันเยอะมากพอจน คือจะบอกว่าไอ้คลิปพวกนี้ต้องใช้ข้อมูลเยอะ แล้วก็ พี่อาร์ตต้องลงระยะเวลากับมันเยอะนะครับ ถ้าคนอยากรู้มากพอเดี๋ยวพี่อาร์ตทำให้เนาะ มันมีวิธีคิดอยู่ มันเอาไปใช้กับชีวิตจริงได้ น้องๆจบใหม่เนี้ยต้องรู้เลย มาเข้าเรื่องคราวนี้มาดูว่า SA คืออะไรกัน SA หรือ System Analyst แปลตรงตัวคือนักวิเคราะห์ระบบ เราง่ายๆคือเรา report หรือ Project Feasibility ที่ BA ทำมา ใครไม่เข้าใจเรื่อง Project Feasibility นะครับกับย้อนกลับไปดูคลิปของ BA นะครับ Output ของ BA หรือสิ่งที่ BA ทำมาให้นะครับ คือตัวเล่มพี่อาร์เล่มเป็นเล่มแล้วกันเล่มตัวนี้นะครับ ทั้งโครงการเขาจะต้องดีไซน์มาให้เรียบร้อยว่าโครงการเนี้ยลงทุนเท่าไหร่มีผลตอบแทนการลงทุนเท่าไหร่ ภาพรวมอะไรเป็นยังไง เราเล่มพวกนี้มาเป็นไบเบิลหรือว่าเป็นแนวทางนะครับ ว่าเราจะดีไซน์ระบบยังไง อันนี้ส่วนหนึ่งแล้วเนาะ และอีกส่วนหนึ่งคือเราไปเก็บ requirement หรือความต้องการระบบจากผู้ใช้งานระบบจริง ๆ นะครับ แล้วมาจัดทำเอามาดีไซน์ระบบ มาดีไซน์ว่าเราต้องใช้ภาษาอะไรตาม requirement แบบนี้เขาเรียกอะไรความต้องการระบบแล้วกัน เดี๋ยวใช้ภาษาอังกฤษเยอะ ความต้องการระบบของผู้ใช้งานแบบนี้ แล้วก็ Bible หรือว่าตัวเล่มของ BA เป็นแบบนี้นะครับ เราจะต้องใช้ภาษาอะไร เราจะต้องใช้ tool ตัวไหนดี ต้องใช้ cloud ไหม หรือแค่อยู่ห้อง Data Center หรือห้องเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทที่เราไปทำหรือของลูกค้าก็พอ หรือจะต้องเป็นบล็อกเชนไหม เก็บข้อมูลแบบปลอดภัยสุดๆ รูปแบบการไหลของข้อมูลเป็นยังไงนะครับ แล้วก็หน้าจอ จะออกแบบให้มัน friendly กับกลุ่ม User หรือผู้ใช้งานแค่ไหน ก็ต้องไปดูที่กลุ่มผู้ใช้งานนะครับ ว่าเป็นกลุ่มผู้ใช้งาน generation ไหน หรือว่าอายุช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ มันเกี่ยวด้วยนะ ถ้าช่วงอายุที่เป็น Gen ที่เพิ่งจบใหม่ Gen Z Gen Alpha Gen Y ประมาณนี้นะครับ พวกนี้จะ คล่องหรือว่าจะคุ้นเคยกับการใช้งาน interface อยู่แล้วบนโทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ที่มันเป็น responsive ขยับได้ตามหน้าจอของโทรศัพท์มือถือ หรือว่าอะไรที่มันง่ายนะครับ ที่ทุกอย่างทำให้เป็น automation หมด พวกนี้กลุ่มนี้ชอบ แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็น Gen X Gen Y ไปปลายๆ หรือเป็น Baby Boom ที่ยังใช้ระบบอยู่ครับ อันนี้ก็ต้องอาจจะตัวหนังสือใหญ่หน่อย ทุกอย่างมีข้อมูลสรุปอยู่หน้าจออยู่เป็น one page อยู่ที่ด้วยกัน อันนี้ยกตัวอย่างนะคร่าวๆนะ อันนี้ไป adapt ใช้กันเองนะ จะบอกว่าช่วงอายุของคนใช้งานระบบการดีไซน์หน้าจอก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นลองต้องไป grouping ดีๆนะครับ แต่ถ้ามันกระจายมากๆ ไปเช็คกับ HR แล้วมันกระจายมากๆนะครับ HR คือฝ่ายบุคคลนะ เช็คกับฝ่ายบุคคลว่ามันช่วงอายุมันแบบทั้งองค์กรนี่รวมๆกันกระจาย อันเนี้ยแล้วแต่ดูว่าเราจะโฟกัสตรงไหนนะครับ โฟกัสกลุ่มที่ใช้ระบบของเราแล้วเกิดประสิทธิผลมากที่สุด ก็ดีไซน์ตามกลุ่มนั้นเนาะ สุดท้ายนะครับ SA ทำอะไรบ้างแล้ว outbound หรือว่าสิ่งที่ SA ทำออกมา แล้วเป็นผลสำเร็จของงานหรือโครงการจริงๆอ่ะมีอะไรบ้าง หลักๆก็จะมีเล่มความต้องการระบบ แต่มันจะต่างจาก BA นะ เล่มนี้สำหรับ programmer เอาไปทำงานต่อสำหรับ Vendor หรือว่าบริษัท Third Party ที่เราเป็น outsource แหละที่เราจ้างเข้ามาแล้วอาจจะ programmer เราทำไม่ทัน เราจ้างเข้ามาช่วย ตัวเล่มนี้นะครับเขาจะไปทำแล้วเป็นตัว compare ว่าเขาจะส่งมอบงานได้หรือเปล่า ก็คือเป็นหลักๆ คือเป็นเล่มของเทคนิคแหละ เล่มของ business หรือเล่มของธุรกิจอะทาง BA ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือ Project Feasibility ส่วนอันเนี้ยจะเป็น System Requirement ในมุมทางด้านเทคนิคนะครับ โดยเล่มนี้หลักๆนะครับ concern ไว้เลยนะ ต้องได้รับลายเซ็นจากผู้ใช้งานระบบด้วย หรือว่าผู้มีอำนาจนะครับ ออกแบบเรียบร้อยทำเป็นเล่มเรียบร้อย อาจจะเป็น PDF หรืออาจจะปริ้นเป็นกระดาษเป็นเล่มก็ได้ แต่สุดท้ายจะต้องมีลายเซ็นว่าเขาโอเค แล้วค่อยส่งต่อ programmer ทำโอเคป่ะ ถึงจะเป็น Agile ก็เถอะ Agile อาจจะเป็นดีไซน์ระบบผมมีไอเดียแล้วกัน ถ้าเป็น waterfall หรือว่าการดีไซน์ระบบของ SA เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็คือต้องดีไซน์ทั้งระบบให้มันครบเป็น Big Bang เลย แล้วค่อยส่งต่อ programmer ทำเราไม่ต้องมาดีไซน์อีกแล้ว จะทำอะไรค่อยจ่ายตังค์เพิ่มที่หลัง หรือว่าทำเสร็จแล้วค่อยมาแก้ อันนี้เป็นแบบ waterfall นี่แทรกเทคนิคเยอะมากเลยนะ ส่วน Agile สมัยนี้พี่อาร์ตเล่าง่ายๆ Agile สมัยนี้นะครับ ก็คือเรากรุ๊ปเป็นช่วงๆ เป็น module module เป็นหน้าจอหน้าจอ หรือเป็นกลุ่มงานกลุ่มงานนะครับ ดีไซน์กลุ่มงานนี้ส่ง programmer ทำแล้วกลับมาย้อนดูว่าตรงกับดีไซน์ไหมหรือจะปรับเปลี่ยนดีไซน์อะไรยังไงนะครับ กลุ่มนี้จะไม่ได้ทำเป็น Big Bang หรือทั้งโปรเจกต์ทำเป็นเล่มเดียว แต่ว่าจะกระจายทำเป็นกระจุกกระจุก ใน 1 กลุ่มงานจะมีเล่ม 1 เล่ม แล้วเล่มนี้จะต้องถูกทรายหรือว่าถูก approve ถูกอนุมัติโดยผู้มีอำนาจในกลุ่มงานนั้น โอเคว่า หลักๆคือในเล่มที่ SA ทำนะครับ จะต้องถูกยืนยันด้วยลายเซ็นด้วยอะไรก็แล้วแต่ จากคนที่ใช้งานระบบหรือคนที่มีอำนาจจริงๆนะครับ ไม่งั้นหลุดนะ ไม่มีไม่ได้นะ ไม่มีนี่หลังๆ ผู้ใช้งานระบบจะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้บอกฉันลืมไปแล้ว หรือบอกแบบนี้ทำไมทำแบบนี้ ทั้งที่ตอนนั้นที่เราคุยกัน ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ แล้วเราก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วโครงการก็จะยืดไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะ โครงการต้นทุนคือเงินเดือนของพนักงานหรือคนที่มาทำโครงการนะ ถ้ายืดออกไปต้นทุนมันก็จะมากขึ้นกำไรก็จะน้อยลง เผลอๆจะขาดทุนด้วย เผลอๆจะโดนปรับมาด้วย โอเคว่า เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ต้องมีลายเซ็นโอเคว่า มาเข้าเรื่องตามหัวข้อคลิปต้องมี skill อะไรบ้างโหตั้งนานกว่าจะเข้าเรื่องเกือบ นานมากไม่เป็นไรมันเป็น PODCAST นะครับ ฟังไปเรื่อยๆนะครับ พี่อาร์ตแบ่งเป็น2ส่วนนะ เป็น hard skill กับ soft skill hard skill คืออะไร hard skill คือ skill ด้านเทคนิคนะครับ ว่าถ้าเป็น SA จะต้องมี skill ด้านเทคนิคอะไรบ้าง ส่วน soft skill เป็น skill ด้าน ความสัมพันธ์ ของคนนะครับ หรือการพัฒนาวิธีคิด paradigm shift นะครับ ของคนว่ามันควรจะมีกรอบความคิดหรือทิศทางในความคิดยังไงบ้างที่จะเป็น SA ได้เนาะ จะได้ไป checklist กันว่าเรามีครบหรือยัง ไปดู hard skill กัน skill แรกคือเรื่องการเขียนโปรแกรมนะครับ เอ๊ะ SA งั้นก็ต้องมาจาก programmer สิ เอาจริงๆไม่เกี่ยวนะ SA บางคนอาจจะไม่ต้องมาจาก programmer programmer คือการเขียน skill ที่มัน deep ที่มันลึกเลยว่าการเชื่อมต่ออะไรยังไง การ group procedure ยังไง การส่งต่อ Data หรือส่งต่อตัวแปรในตัว procedure ยังไง คือมันต้องลึกขนาดนั้น แต่ถ้าเป็น SA เรารู้ว่าภาษาแบบนี้มันมีข้อจำกัดอะไร มันมีขอบเขตอะไร แล้วมันมีประสิทธิภาพบาน หรือว่าอนาคตต่อยอดไปได้แค่ไหน เราเขียนโปรแกรมเป็นเพื่อรู้แค่นี้ โอเคป่ะ ถ้าเป็น SA นะ หรือว่าใครเป็น programmer แล้วต่อยอดมาเป็น SA ก็จะมีความได้เปรียบทางด้านการวิเคราะห์ภาษาที่จะมาใช้ เป็น programmer ที่ใช้ได้หลายภาษานะ ไม่ใช่แบบภาษาเดียวด้วนๆ แล้วก็เอาวิเคราะห์ มันจะกลายเป็นว่ามันจะตีกรอบไปแคบว่าจะต้องใช้ภาษานี้เท่านั้น แต่ถ้าเราไปเรียนรู้หลาย ๆ ภาษานะครับ รู้โครงสร้างของมัน รู้ว่าเราจะพัฒนาอะไรต่อได้นะครับ เราก็จะดีไซน์ระบบที่มันยืดหยุ่นน่ะนึกออกปะมันอาจจะไม่ต้องใช้ภาษาเดียวในระบบระบบหนึ่งก็ได้ อาจจะไม่ต้องใช้ tool ตัวเดียวในระบบระบบหนึ่งก็ได้นะครับ เหมือนสมัยก่อนนะครับ มันก็จะไม่เป็นการผูกขาดทางการค้านะครับ หรือไม่เป็นการผูกขาดทางเรื่องเทคโนโลยีในระบบระบบนั้นนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นแล้ว ต้องมี skill ในเรื่องการวิเคราะห์และออกแบบฐานข้อมูล ต้องดีไซน์ระบบดีไซน์ฐานข้อมูลเป็นด้วยนะครับ ฐานข้อมูลดีไซน์ยังไงล่ะ ถ้าเราเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับเขาก็จะสอนมาในระดับพื้นฐานเลย พื้นฐาน basic ระดับหนึ่งเอาอันนี้มา จอยกับตัวนี้ ข้อมูลมีความสัมพันธ์อะไรกันบ้าง field นี้กับ field นี้สัมพันธ์กันนะ มันจะต่อยอดไปได้ยังไง แต่ในธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจ ซึ่งมันจะไม่เหมือนที่สอนในมหาวิทยาลัย มันมีการตามรอยข้อมูลนึกออกป่ะมันมีเรื่อง Data Governance นะครับ มีเรื่อง Data Science คือมันมีอีกหลายเรื่องเลย แต่เราไม่จำเป็นต้องเรียนให้มันลึกขนาดนั้น เรา ไปรู้พื้นฐานของกลุ่มอย่างยกตัวอย่าง Data Governance มันยังไงData Science มันยังไง เพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันต้องถูกตกมาที่กลุ่มพวกนี้เพื่อทำมาตรฐานข้อมูลนะครับ หรือ ISO ของแต่ละองค์กรต่อไป เพราะฉะนั้นพื้นฐานอันนี้ต้องมี แล้วการดีไซน์ระบบอย่างยกตัวอย่าง ดีไซน์ระบบของธนาคารที่มีการตามรอยได้ มีการสร้างแทนที่เวลาเราคีย์ที่หน้าจอเราเอาข้อมูลไปอัปเดตแล้วไปโชว์ให้ผู้บริหารหรือผู้ที่ตัดสินใจดูเลย ก็อาจจะไปเก็บเป็น log แล้วค่อย summary log ขึ้นไป เป็นข้อมูลในระดับ พี่อาร์ตเรียกว่า outstanding data คือ data ที่มันทันสมัยที่สุดอะเราค่อยเอา data พวกนี้เอามา calculate รอบหนึ่งเพื่อที่จะเป็น Data สำหรับออก report สำหรับผู้บริหาร คือมันจะเป็นหลาย step หลาย step เลย แต่ทุก step มันตามรอยกันได้ ตามรอยแม้กระทั่งว่าใครคีย์คีย์เมื่อไหร่ คีย์ที่ไหน คีย์ด้วยเครื่องอะไร คีย์ด้วยเครื่อง IP อะไร มันตามได้ถึงขนาดนั้นนะครับ เราต้องดีไซน์ระบบให้ได้ขนาดนี้นะครับ เหมือนมันจะยากเนาะ <laughs> แต่เรียนรู้ได้ คนเรามันเรียนรู้กันได้นะครับ เรียนรู้ 21 วันมันจะกลายเป็น skill หรือความสามารถที่มันติดตัวจนตายนะครับ ลองดูลองดู และ 3 hard skill หลักๆ อันดับสุดท้ายของ SA คือ การเขียน flowchart หรือ diagram การเขียน อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวหนังสืออ่ะ มันจะทำให้ความเข้าใจในการตีความ คือมันต้องใช้ skill ในการตีความของคนอ่านอีกว่ามันจะไปยังไงทิศทางยังไง แต่การวาดรูปจะบอกว่าสมองคนเราอ่ะ 80% จะทราบหรือว่าจะรับหรือจะ get เข้ามาในหัว จากภาพวาด มากกว่าตัวหนังสือ โอเคป่ะ ที่พี่อาร์ตใช้คำว่า 80%คืออีก 20%อ่ะเขาจะ get ข้อมูลจากเสียง แต่อีก 80% ของคนบนโลกเนี้ย get ข้อมูลจากภาพ งั้นการวาดไดอะแกรมอ่ะมันเป็นการเซิร์ฟหรือเป็นการตอบโจทย์ของคน 80% นะครับว่า รูปแบบของการไหลมันจะเป็นยังไงนะ ไปถึงหน้าจอนี้ว่าเป็นบล็อกบล็อกบล็อกหรือว่าถ้าตอนนี้มันมี AI เข้ามาช่วยเนาะมันเอา AI ทำ Storyboard ที่เป็นวิดีโอ Storyboard ได้เลยนะครับ มันไม่ได้ยากเลย ก็พิมพ์เข้าไป <laughs> พิมพ์เป็นตัวหนังสือเข้าไปเราอยากได้อะไรได้ภาพมาภาพเปลี่ยนเป็นอะไรนะ image to video ใน AI นะครับ มันก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆ 2-3 วิทำเป็น storyboard ก็โยนไปที่ AI ที่ทำ storyboard ให้เรานะครับ มองง่ายๆเหมือนเราทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งแต่แทนที่จะเป็นไดอะแกรมแข็งๆเหมือนเมื่อก่อนนี้ ก็จะเป็น storyboard ที่เป็นวิดีโอเล่าเรื่องก็ได้นะครับอันนี้เป็นไอเดียนะ คาดว่าในอนาคตตอนนี้ปีอะไรล่ะ 2567พี่อาร์ตเดาว่า 2568 2570 พวกเนี้ย กลุ่มไดอะแกรมของ SA อ่ะ ที่เป็นแข็งๆเป็นก้อนๆหรือว่าเป็น flowchart นะครับมันจะถูกพัฒนาเป็น storyboard ให้เข้าใจง่ายทั้ง programmer เข้าใจง่ายทั้งผู้ใช้งานระบบหรือ user นะครับจะได้เข้าใจตรงกันว่า ฉันเอาแบบนี้นะโอเคไหมโอเคเซ็นมาแล้วจบ ถ้าทำตามนี้แล้วจบประมาณนี้ สุดท้ายของ SA คือทำยังไงก็ได้ให้ 2 กลุ่มเนี้ยกลุ่ม programmer พัฒนานัก developer พัฒนาระบบอ่ะกับคนที่ต้องการใช้งานระบบอ่ะเข้าใจตรงกันแล้ว ทรายตรงกันว่าเราต้องการแบบนี้ แล้วทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยหน้าที่ของ SA หลักๆเรามาดู soft skill กันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกคือการสื่อสารและมนุษยสัมพันธ์ หรือการคุยกับคนนั่นแหละ จะบอกว่า SA กับ BA อ่ะจะเป็นตัวกลางเลยนะในการคุยกับคนที่ใช้งาน คุยกับคนที่เอาเงินมาลงทุนอันนี้ใน BA นะแล้วก็คุยกับคนที่ พัฒนาโปรแกรมหรือ Developer ซึ่งคน 3 กลุ่มนี้ พาราไดม์หรือกระบวนการคิดกระบวนทัศน์อะไม่ตรงกัน ไม่ตรงกันยังไงเราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มของเราสิไปนั่งประชุมกับเขาก็ได้หรือไปนั่งสัมมนาก็ได้ เราจะรู้เรื่องแค่ 50% หรืออาจจะไม่ถึง 50% เพราะมันจะมีศัพท์ทางด้านเทคนิคศัพท์ทางด้านธุรกิจ ถ้าไม่รวมศัพท์ก็จะเป็นวิธีคิดที่เขาพูดกัน 2-3 ประโยคแล้วเก็ตกันเลยซึ่งเรา อีหยังวะ ประมาณนี้เขาเรียกว่า กระบวนทัศน์อะเราไม่ได้เชื่อมต่อกับเขาเพราะฉะนั้น คนที่เป็น SA คนที่เป็น BA จะต้องเชื่อมต่อกับคนกลุ่มเหล่านี้เพราะฉะนั้นมนุษยสัมพันธ์ต้องดีก่อน ไม่รู้ละ skill เราเป็นยังไงแต่มนุษยสัมพันธ์ต้องดีก่อนยังไงเราต้องเป็นเพื่อนกับเขาให้ได้ก่อน ส่วนเราจะไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องยังไงหลังจากเป็นเพื่อนได้แล้วเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ของเราเอง <laughs> ถ้าเราจะเอางานนี้เราต้องเรียนรู้ได้โอเคป่ะ soft skill ที่2คือการคิดแบบเป็นเหตุเป็นผล แน่นอนเวลาเราทำโครงการอ่ะมันจะต้องมีปัญหาขึ้นมาอยู่แล้วแล้วปัญหามันไม่ได้มาอย่างเดียวด้วยมันจะลุมๆๆๆๆกันมา การคิดเป็นเหตุเป็นผลคือการซอยย่อยปัญหาเอาเป็นส่วนๆนะครับเราแก้ปัญหามันทีละส่วน บางที บางอย่างที่มันแก้ไม่ได้มันไม่ใช่ปัญหานะปัญหาคืออะไรปัญหาคือสิ่งที่เราแก้ได้ สิ่งที่เราแก้ไม่ได้ไม่เรียกปัญหาเราเรียกธรรมชาติบางทีเราไม่ต้องไปแก้มันซะด้วยซ้ำ เดี๋ยวมันจะหายไปเองตามธรรมชาติของมันนะครับแต่เราเอาเวลาเอาทุกอย่างไปลงกับมันเราก็จะเสียเวลาครับเราก็เสีย เขาเรียกอะไรนะ เสียสุขภาพจิตไปกับมันด้วยนะครับ ถ้าเราแยกคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลได้ แยกปัญหาเป็นส่วนๆและแก้ทีละส่วนได้นะครับ เราจะจัดการกับเรื่องนี้ได้โอเคป่ะ มันจะต้องมี skill ด้านนี้ด้วย และถ้าใครอยากมี skill ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวพี่อาร์ตแนะให้ก็ได้ ลองไปลงคอร์สออนไลน์นะครับ เรื่อง critical thinking ลองเรียนรู้เรื่อง critical thinking เราจะรู้เรื่องการแก้ปัญหาหรือการโฟกัสความคิดเป็นส่วนๆแบบเป็นเหตุเป็นผลนะครับ เราจะเข้าใจ มุมมองหรือว่าความคิดของผู้บริหาร เข้าใจมุมมองความคิดของนักบริหารหรือนักลงทุนมากขึ้นนะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ SA จะต้องเข้าใจ โอเคป่ะ ลองไปลงเรียนดูสักคอร์สสองคอร์สเนาะ 3 การตัดสินใจและการแก้ปัญหา อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ปัญหามันมาอยู่แล้ว มันมาแบบลุมๆด้วย ถ้าเราแยกเป็นส่วนๆได้นะครับ สิ่งที่เรา ต้องมีตามมาก็คือเราต้องกล้าตัดสินใจ ทำไงที่เราต้องกล้าตัดสินใจ เราต้อง compare ให้ได้นะครับว่า เราจะทำแบบนี้ คือเราต้องแยกปัญหาก่อน พอแยกปัญหาได้ครับ วิธีแก้เราอาจจะมีหลาย ๆ วิธีแก้ทำไปหลาย ๆ choice คือต้องทำเองนะทำไปหลาย ๆ choice แล้วเราเลือกว่าจะใช้ choice ไหนที่มันมีความเสี่ยงน้อยที่สุด มีการสูญเสียน้อยที่สุด หรือว่าใช้เวลาน้อยที่สุด อันนี้แล้วแต่สถานการณ์เลยนะ แต่ว่า สิ่งที่จะทำให้เรากล้าตัดสินใจ เราต้องแยกปัญหาและแยกแนวทางการแก้ปัญหาเป็นก่อน <laughs> เราต้องทำให้เป็นก่อนนะครับ ก็อยู่ในนี่แหละ Critical Thinking อย่างที่พี่อาร์ตแนะนำนะครับ ลองไปเรียนดูมันมีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องเรียนควรจะต้องมีด้วยนะครับ พี่อาร์ตไม่แน่ใจว่าตอนนี้มหาลัยก็สอนหรือเปล่านะ <laughs> แต่ออนไลน์มีสอน โอเคปะ 4 เรียนรู้ตลอดเวลาและต้องเร็วด้วย ยังไง จะบอกว่าข้อมูลหรือว่าเทคโนโลยีตอนนี้มันมีมาเร็วมาก พี่อาร์ตยังไม่เคยเล่ากราฟ การเติบโตของเทคโนโลยีเนาะก็ก่อนหน้านี้เทคโนโลยีมันจะมาแบบนี้มันค่อยๆขึ้น พอวันหนึ่ง Apple ทำสมาร์ทโฟนออกมา มีสมาร์ทโฟนที่เป็น Android ออกมา เทคโนโลยีมันก็จะดีดโป๊ะขึ้นมา แล้วตอนนี้มันจะเป็นกราฟที่มันเริ่มนิ่งละ แล้วก่อนหน้านี้สักปี 2 ปีมันเริ่มมี AI ออกมา พอมันมี AI ออกมา แล้วคนเริ่มใช้เป็น คนเริ่มเอามา adapt ใช้ มันก็จะดีดขึ้นมาอีก เพราะนั้นจะบอกว่าข้อมูลข่าวสารเรื่องเทคโนโลยี หรือว่าการใช้งานระบบเทคโนโลยีตอนนี้มันเร็วมากๆ มันเร็วมากๆจริงๆ เพราะนั้น เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลา เรียนรู้ทางไหนล่ะ Google ไง Google เลย search ไปเลย อยากรู้อะไร search ไป แล้วพอ search ไปแล้วพยายามจับ keyword ไปให้ได้ จะบอกว่าเทคนิคการ search Google เพื่อหาข้อมูลนะครับ พยายามจับ keyword ของแต่ละเรื่องให้ได้ เราจะ search เราจะอยากรู้เรื่องอะไรก็ search keyword ไปก่อน แล้วจะเจอ keyword ต่อไปก็ search ถัดๆไปเรื่อยๆ ข้อมูลมันจะต่อกันต่อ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 กัน โยงกันเป็นสายเลย อันนี้คือการเรียนรู้ที่รวดเร็ว และใช้เวลาน้อยที่สุด โอเคป่ะ อันนี้เทคนิคแล้วนะ สรุปก็จะมี hard skill 3 ข้อนะครับ และ soft skill 4 ข้อที่ SA ควรต้องมีเป็นพื้นฐานเลย โอเคว่า เพราะฉะนั้นเป็น checklist ได้แล้วนะ ถ้าอยากจะทำงานสายอาชีพนี้ หรือจะอัปเกรดตัวเองเป็นสายอาชีพนี้ หรือกำลังจะไปสัมภาษณ์ในสายอาชีพนี้ 7 ข้อนี้ที่เราต้องมีและเป็นสิ่งที่เราต้องไปนำเสนอตอนสัมภาษณ์งาน <laughs> ใครอยากเปลี่ยนงานก็ตามนี้เลยนะ แล้วอัตราเงินเดือนหรือขอบเขตเงินเดือนหรือขอบเขตค่าแรงในสัญญาจ้างนะครับพี่อาร์ตบอกไว้ตอนต้นคลิปแล้วเนาะลองดูว่าอาชีพนี้เหมาะกับเราไหมเราชอบหรือเปล่า สุดท้ายอาชีพอะไรไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเราทำแล้วมีความสุขไหม มีคนเคยบอกกับพี่อาร์ตว่าถ้ามีคนจ้างให้เราทำในสิ่งที่เราชอบและมีความสุข เราจะไม่ต้องทำงานอีกเลยตลอดชีวิต เพราะสิ่งที่เราไปทำมันเหมือนการเล่น มันไม่เหมือนการทำงาน เราทำแล้วมีความสุขมันเหมือนเราไปเล่นกับเพื่อน เพราะฉะนั้นเราอยากใช้ชีวิตแบบไหน ใช้ชีวิตในสังคมที่เครียดกดดันทำแล้วอยู่แล้วไม่มีความสุขทำเพื่อดิ้นรนให้ได้เงินเดือนมาเอาชีวิตรอดเป็นวันๆหรือว่า ให้ได้เงินมาเพื่อไปผ่อนบ้านผ่อนรถ หรือจะทำในที่ที่เรามีความสุขทำในที่ที่มันตรงกับแนวคิดหรือสายอาชีพหรือจริตของเราจริงๆนะครับ ถ้าแบบนั้นน่ะ เงินเราก็ได้ ความสุขเราก็มีสุขภาพจิตเราก็ไม่เสีย ลองเลือกดูเนาะ SA จะเป็นทางเลือกของทุกคนก็ได้ ใครอยากสนับสนุนช่องนะครับทำได้ง่ายๆแล้วก็ฟรีนะครับ ขอแค่คนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย